สวัสดีครับหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ จุดถ่ายรูปสวย จุดเช็คอิน ในมหานครที่ยิ่งใหญ่ในอเมริกานะครับ นั่นก็คือมหานครนิวยอร์กนั่นเองครับ พอพูดถึงมหานครนิวยอร์กนะครับก็ไม่มีใครไม่รู้จักใช่ไหมครับ เป็นมหานครเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกานะครับแล้วก็ยังใหญ่เป็นอันดับสองของโลกด้วยเหมือนกันนะครับ ที่นี่เขาก็จะเป็นจุดศูนย์รวมเศรษฐกิจ ธุรกิจการศึกษานะฮะครับและที่นี่ก็ยังเป็นจุดช้อปปิ้งนะครับมีสถานที่ช้อปปิ้งมากมายนะครับเอาใจสายขาช็อปทั้งหลายนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสถานที่ท่องเที่ยวและจุดถ่ายรูปสวยในมหานครนิวยอร์กเนี่ยจะมีที่ไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่แรกกันเลยดีกว่านะครับครับสำหรับสถานที่แห่งแรกที่ผมจะเอามาแชร์ในวันนี้นะครับ ก็คือเทพีเสรีภาพ สำหรับเทพีเสรีภาพนะครับ เราจะคุ้นตากันบ่อยๆเวลาเราพูดถึงสหรัฐอเมริกานะครับ เราก็จะนึกถึงเทพีเสรีภาพนี้นะครับ ไม่ว่าใครที่มาที่นิวยอร์กนะครับ ก็ไม่พลาดที่จะไปชมเทพีเสรีภาพนี้นะครับ เทพีเสรีภาพนี้ก็จะเป็นของขวัญของฝรั่งเศสมอบให้กับสหรัฐอเมริกา เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของอเมริกานะครับ เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก และที่นี่นะครับก็ยังเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของนิวยอร์กนะฮะเขาบอกว่าถ้าเกิดใครมาแล้วไม่ไปที่เทพีเสรีภาพเนี่ยแสดงว่ามาไม่ถึงนิวยอร์กนะฮะ มาต่อกับสถานที่ที่สองกันเลยนะครับ ก็คือ Times Square นั่นเองครับ Times Square นะครับเป็นย่านธุรกิจและความบันเทิงนะฮะใจกลางเมืองนิวยอร์กที่นี่ก็จะเป็นแหล่งธุรกิจเศรษฐกิจและการศึกษา และที่สำคัญนะครับ Times Square นี้ยังเป็นแหล่งช้อปปิ้งขนาดใหญ่นะครับสถานที่ช้อปปิ้งมากมายนะครับผมที่นี่จะเต็มไปด้วยป้ายไฟมากมายสวยงามนะครับกลางคืนเขาจะเปิดไฟสวยงามมากนะครับ อีกทั้งยังมีถนนบรอดเวย์นะฮะโรงละครบรอดเวย์มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น The Lion King อ่า Frozen Harry Potter นะฮะและอีกมากมายเลยนะครับ อันดับที่สามนะครับก็คือ Central Park นั่นเองครับ เซ็นทรัลพาร์คนะครับก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับขนาดใหญ่มากครับอยู่กลางเมืองนิวยอร์กนะครับตรงนี้เขาก็จะเป็นจุดพักผ่อนของชาวเมืองนิวยอร์กเนี่ยนะฮะเขาก็จะมาพักผ่อนมาวิ่งเล่นมาออกกำลังกายนะฮะ เซ็นทรัลพาร์คเนี่ยนะครับคือใหญ่มากๆนะครับหนึ่งวันเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินอ้อมได้นะครับผม ครับสำหรับในสวนสาธารณะเซ็นทรัลพาร์คนะฮะก็จะมีจุดหนึ่งที่คนนิยมไปถ่ายรูปกันนะครับนั่นก็คือน้ำพุเบนเทสตานั่นเองครับเขาก็จะมีรูปเป็นรูปปั้นนะฮะเป็นรูปปั้นนางฟ้านะฮะ มาสถานที่ต่อไปกันเลยนะครับก็คือตึก Flatiron Building นั่นเองนะครับ ครับสำหรับตึก Flatiron Building นี่นะครับเป็นตึกเก่าแล้วก็สวยงามนะฮะลักษณะของเขาคือมันเป็นทรงรูปสามเหลี่ยมแปลกนะฮะด้วยความสวยงามของตึกแล้วก็ความเก่าแก่ของตึกนี่นะครับเลยเป็นหนึ่งในจุดแลนด์มาร์กนะฮะเดินผ่านก็เป็นที่สะดุดตาก็ต้องจับกล้องขึ้นมาถ่ายรูปไว้นะครับ ครับมาชมสถานที่ต่อไปกันเลยนะครับก็คือสะพานบรุกลิน สำหรับสะพานบรุกลินนะครับเป็นสะพานเก่าแก่ที่สวยงามนะฮะมีความผสมผสานระหว่างสะพานแบบสายเคเบิลแล้วก็สะพานแขวนรวมไว้ด้วยกันนะครับเชื่อมต่อระหว่างฝั่งบรุกลินแล้วก็แมนฮัตตัน ตรงสะพานบรุกลินนะครับก็จะมีจุดถ่ายรูปจะเป็นคือสองข้างเป็นตึกแล้วก็ฝั่งข้างหลังนะฮะก็ก็จะเป็นวิวสะพานแมนฮัตตันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งเหมือนกันที่คนนิยมไปถ่ายรูปกันนะครับ
Do you want to know?
ใกล้ๆกับสะพานบรุกลินนะฮะฝั่งด้านล่างนะฮะเขาจะมีม้าหมุนด้วยนะครับก็น่ารักดีครับ ครับสำหรับสถานที่สุดท้ายวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำนะครับก็คือ The Vessel The Vessel นะครับเขาจะเป็นสถาปัตยกรรมขนาดใหญ่นะครับผมว่ารูปร่างมันคล้ายๆกับ รังผึ้งนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่นัดพบให้คนมาเดินเล่นนะฮะปีนขึ้นไปเปิดประสบการณ์ไปชมวิวด้านบนนะครับ นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวจุดถ่ายรูปสวยจุดเช็คอินในมหานครนิวยอร์กจากประสบการณ์ของผมเองที่ไปถ่ายรูปมาแล้วก็ชอบและประทับใจนะฮะนอกจากนี้นะครับในนิวยอร์กนะฮะยังมีสถานที่อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับสำหรับเป็นจุดที่จะต้องไปเที่ยวแล้วก็ไปถ่ายรูปไปเช็คอินเยอะแยะมากมายเลยนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างมาแค่บางส่วนที่ผมชอบแล้วก็ประทับใจที่ไปมานะครับยังไงก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะมาเที่ยวนิวยอร์กหรือว่าวางแผนที่จะมาเที่ยวที่นิวยอร์กนี่นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมและบ้านหมา Family ด้วยนะครับ บ๊ายบาย